สวัสดีค่ะ พบกับคุณแม่น้องข้าว Thai Charms Denmark ในเช้าวันจันทร์ หลังจาก
กลับจาก holiday นะคะ ดอกหญ้าตั๊กแตนก็เหลือปลายยอดค่ะ ส่วนข้างล่างนี่ก็ออกเป็นฝักแล้วค่ะ ส่วนนี้คือดอกทานตะวันค่ะ เป็นทานตะวันขนาดกลางนะคะ ไม่ใช่ขนาดใหญ่ น้องทากก็ชอบชอบค่ะ ดูกินใบหมดเลย ก่อนไปคือปลูกไว้นะคะ ก่อนไป holiday สองอาทิตย์สามอาทิตย์ ปลูกไว้ นี่อันนี้สวยมาก นี้ดูท่าจะดอกใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ ดูทากกินขึ้นแบบปีนขึ้นมาแบบนี้มากินนะคะ ส่วนต้นอื่นๆนี่ ไม่รู้จะได้บานไหมคะ ทากกินใบกินอะไรหมด ดู ทากนะคะเนี่ย ผลงานทากค่ะทุกคน ดู ดอกบานชื่นขึ้นมาน้องข้าวก็ทากจ้ะ ทากกินนะ ทานตะวันน่ะ ทากกินนะคะ กับลาเวนเดอร์ขาว หญ้าเต็มเลยค่ะ ไปแค่สิบกว่าวัน <laughs> โอ้อย่างรกพี่น้องจ๋า สิบกว่าวันอะเต็มหมดหมดเลยหญ้า
กิจกรรมวันนี้ก็ชมสวนรกๆนี่ละจ้ากับการเก็บผลไม้นะคะ ปะ ดูผีเสื้อนี่สวยงามมากๆเลยกับช่อม่วงค่ะ หอมหอมนะคะ ช่อนี้
เรามาเก็บแอปเปิลนะคะ อันนี้คือแอปเปิลที่เขา ที่นี่จะเรียกว่าแอปเปิลป่าเนาะ คือมีอายุเป็นร้อยกว่าปีแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำแอปเปิลกันค่ะทุกคน ปีนี้เขาไม่เยอะค่ะ เขาเกิดไม่เยอะ เพราะว่าปีที่แล้วเยอะมาก แล้วก็ลูกเล็กด้วยค่ะ
แอปเปิลสายพันธุ์นี้เรียกว่า Skov Apple นะคะ ก็ลูกเล็กลูกใหญ่ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในปีนั้นๆค่ะ อันนี้เป็นต้นฤดูกาลเขาเพิ่งจะร่วงเขายังไม่ได้แก่เต็มที่นะคะ คุณแม่น้องข้าวก็เก็บมา
กระถางนี้เป็นกระถางที่คุณแม่น้องข้าวเอา
ต้มน้ำ แอปเปิลค่ะ
คราวที่แล้วที่ ที่ต้มเมื่อคืนนะคะ เอาเศษนั้นมาทิ้งค่ะ แล้วก็เลยดูสกปรก ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปล้าง
บางปีก็ไม่ได้เก็บค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ให้น้องกวางมากินนะคะ ลูกเล็กๆแบบนี้ถ้าเป็นฝรั่งเขาไม่เก็บนะคะ เขาทิ้งไปเลยค่ะ คุณแม่น้องข้าวนำมาต้มเป็นน้ำแอปเปิลนะคะ รสเขาไม่เปรี้ยวมากเหมือนแอปเปิลชนิดอื่น อร่อยมากๆ ผสมกับผลไม้อื่นๆก็ได้ค่ะ ถ้าแดดแรงๆก่อนที่เขาจะร่วงนี่นะคะ เขาจะลูกสีแดงชมพูค่ะ ไม่นิยมนำไปทำแยมนะคะ ทำเป็นน้ำแอปเปิลดีที่สุดค่ะ หรือจะกวนและตากแห้งเป็นมะม่วงแผ่น เอ้ยไม่ใช่แอปเปิลแผ่นก็อร่อยค่ะ เก็บแอปเปิลลูกเล็กๆแบบนี้ทำให้นึกถึงในวัยเด็กๆนะคะ เราเก็บมะม่วงกะร่อน ใครเคยเก็บยกมือพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยจ้า
คุณฝรั่งตัดหญ้าเมื่อวานนะคะ มาถึงเราก็รีบทำงานกันค่ะทุกคน งานสวนตัดหญ้าเนี่ยมันจะเยอะมาก มีตลอดเวลา ในช่วงหน้าร้อน น้องข้าวก็มาเก็บ เมื่อวานน้องข้าวมาเก็บแอปเปิลให้นะคะ ก็เก็บไม่หมดหรอกค่ะ คุณฝรั่งตัดหญ้าก็ตัดก็เด็กกันเนาะ เขาก็ ไม่ได้มองอะไรมากหรอกค่ะ เขาก็เก็บเก็บไปตามภาษาเด็ก อันนี้เป็นแอปเปิลที่แบบจะทิ้งก็เสียดายประมาณนั้นแหละ เก็บไปทำปุ๋ยอะไรก็ได้นะคะ เต็มมือเลยจ้า อันนี้ ราสเบอร์รี่ ที่นี่เรียกว่า hindbær นะคะ นี่จ้ะ ก็กลับมา สามสี่ วันแล้ว แล้วก็ไม่ได้เก็บนะคะ จนมาลงแมลงเริ่มมาแล้วค่ะนี่ ร่วงไปก็เยอะจ้ะ แมลงบินกันว่อนเลยค่ะ ของโปรดเขา เพราะว่าสายพันธุ์นี้หวานอร่อยมาก นี่ค่ะ ร่วงกันไปอยู่บน เก้าอี้มอมแมมมาก ดูตรงนี้ โอ้ย นี่จ้ะ โอ้ย ร่วงไปเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนที่ร่วงไปตรงนี้ คุณแม่น้องข้าวจะ ใส่ไปที่กระถางเพาะไว้ นี่ค่ะทุกคน นี่ อันนี้กระถางนี้มีทั้ง อ่า แบบนี้ มีทั้งผักชงผักชีนะคะ นี่จ้ะ สวย คงได้เท่านี้แล้วมั้ง มีอีกไหม เดี๋ยว ลองดูนะคะ ต้นเดียว น้องข้าวเขาเก็บไปบ้างแล้ว โอ้ ร่วง ก่อนที่เราจะไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยว พักร้อนกัน น้องข้าวเขาเก็บไปบ้างละ
ลาแล้วจ้า หมดเวลาเวลาหมดคลิปชมสวนไม้ดอกไม้ผลเก็บผลไม้ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงกดกระดิ่งด้านบน subscribe ทักทายไว้นะคะ บ๊ายบาย